สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชาธนุมาเลขที่ 27 ชั้นปวส.1 นะคะ วันนี้จะพาไปดูการปลูกผักกาดหอมนะคะ ไปดูกันเลย
ผักกาดหอม เป็นพืชในวงศ์แอสเทอเรซี ลำต้นเตี้ย แต่ส่วนที่เจริญมากที่สุดคือใบ แต่ละสายพันธุ์ก็มีช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมไม่เหมือนกัน มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียและยุโรป ประเทศจีนปลูกผักกาดหอมมาตั้งแต่คริสต์ศตวรรษที่ 5 ผักกาดหอมมีชื่อเรียกอื่นๆ อีก เช่น ผักสลัด ผักกาดยี พังช่าย เป็นต้น มนุษย์นำใบของผักกาดหอมมาบริโภค มักใช้เป็นส่วนประกอบของสลัด แซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ ทาโก้ หรือรับประทานเป็นผักสด แกล้มกับอาหารรสจัดจำพวกยำ หรือลาบ สาคูไส้หมู หรือข้าวเกรียบปากหม้อ หรือแม้แต่ใช้เป็นผักตกแต่งเพื่อความสวยงาม การปลูกผักกาดหอม ขุดดินเป็นร่องตื้นแล้วหว่านเมล็ดลงไป รดน้ำวันละ 2 เวลา เช้าเย็น อย่างสม่ำเสมอ เมื่อผักกาดหอมงอกแล้ว จะต้องมีการย้ายกล้าออก เพื่อไม่ให้อยู่ติดกันแน่นเกินไป อายุการเก็บเกี่ยวผักกาดหอม ประมาณ 40-50 วัน จะต้องรีบเก็บเกี่ยว เพราะหากเอาไว้นานเกินไป ต้นจะแก่และมีรสชาติขม ประโยชน์ของผักกาดหอม 1. ผักกาดหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด จึงช่วยในการป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้ 2. น้ำคั้นจากทั้งต้นนำมาใช้ปรุงเป็นยาบำรุงร่างกายได้ 3. ผักกาดหอมอุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่ช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือด 4. ผักกาดหอมมีน้ำเป็นองค์ประกอบโดยส่วนมาก จึงเป็นผักที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
บทสรุปคร่าวๆ ผักกาดหอมเป็นผักที่ปลูกค่อนข้างยาก แต่เป็นผักที่คนนิยมรับประทานมาก มีประโยชน์หลากหลาย ทานง่าย และควรเลือกปลูกในฤดูที่เหมาะสม